นำโชค สิ่งที่ทำมานี่ถูกต้องไหมลูก แหม เวลา พ่อไม่ให้กินแล้วแกล้งไปกินไม้กวาดอะไรต่างๆทำให้อ้วก เฮ้ยผงสาร เนี่ยทำหูทลมทำหูทลมเอาหูแบบขูด ขูดทำไม พูดมาสิ พูดมา ร้ายจริง ทำแกล้งอ้วก อ้วกไอ้พ่อรู้ว่าโอ้ กูอ้วกนะอะไรเงี้ยต้องกิน อาหารตามเวลา พอกินอาหารเม็ดหน่อยอ้วกอ้วกอ้วก มากินอาหารแบบของแพง พ่อไหวไหมเนี่ย ช่วยพ่อได้ไหมเนี่ย การหาเงินมาซื้ออาหารแพงๆเนี่ย ฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ร้ายจริงๆ พูดสิ พูดสิ นี่คือลุงโชคนะ ลุงโชคที่ประเภทที่แบบ เหลี่ยมจัดมาก พอไม่ทำอาหารเปียกให้กินเนี่ย แหม เขาไปกินไม้กวาดทำให้อ้วก ไอ้หลงสาร ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องทำอาการอย่างนั้นเลย ไม่ต้องเลย เนี่ยไม่ต้องเลย แววตาดูที่แววตาดูแววตาเขาสิ นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ เนี่ยได้รู้เนี่ยแมวเนี่ย มันฉลาดขนาดไหนเนี่ย ฮะลุงโชคเนี่ย ฉลาดมาก ฉลาดนี่ไม่ต้องพูดเลยว่าฉลาดขนาดไหน ฉลาดจริงๆ นี่